สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูของเล่นกันค่ะ
จะเอาไหนอยากได้ไหน
นี่
งูอันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไดโนเสาร์ที่มันมียาวๆ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
อีกด้านหนึ่งกัน
ตัวนี้เขาเรียกอะไร
โอโอ
ไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ด้วยมีไข่ด้วย
อุ้ยมีไข่ด้วย
มีลูกระเบิดด้วยไปดูกัน
โอ้มีระเบิดด้วย โอ้ตัวนี้อะตัวนี้สีเขียว
อันนี้หนูมี
นี่มีไข่ด้วยดูดิ
ทีเล็ก
อุ้ยทีเล็กมีไข่ด้วยไดโนเสาร์นี่ ไดโนเสาร์ นี่รถนี่อะไรอีก
นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะสว่าน
สวาน ทูน
นี่ตี
อุ้ยนี่อันนี้สว่านสว่าน
สว่านมันของแท้แมงกร
อะไรนะอะไรนะ
กร
ไหนไหนไหน
มังกรมังกรมังกร
ไหนไหนไหนลองอยู่ยืนข้างนี้ดิ
แล้วก็มีไดโนเสาร์ แล้วก็มีไข่ด้วย
ยืนยืนยืนดูนี่ดูดูนั้นดิถังนะถังนั้นถังอะไรหันหน้ามาหน่อยเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย
ของเล่นค่ะ
อือเล่นทรายเหรอ
ไปดูตัวนี้กันเถอะ
ใช่
โอ้นี่อะไรนี่ตัวอะไร เนี่ยตัวอะไรอยากได้ไหม
มังกร
ใช่เหรอ
อันนี้หนูเคยเล่นที่เป็นเออที่ที่ไหน
ที่ไหน
ไม่รู้อ่ะ แต่นี้สนุก
โอ้มีรถด้วยรถหลายคันเลย อุ้ย อยากได้รถไหม
นี่
เนี่ยรถเคนด้วยนี่มีเคนด้วยเนี่ยมีสิบล้อด้วย
ตรงนั้นเครื่องบินด้วย
ไหน
นี่มาดูครอบครัวเสือกัน
มีเครื่องบินเหรอ
ของคน
ไหนไหน
ครอบครัวกวาง
โอ้ยมีกวางกวางภาษาอังกฤษว่า
ครอบครัว นี่
เรีย
ครอบครัวนี้ อันนี้ครอบครัวแรก
อันนั้นคืออะไร
แรก
อันนี้แรดเลย ไหนรถรถรถข้างบนรถอะไรอ่ะ
รถของแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
นั่นคืออะไรอ่ะ
ตัวโจเหรอ อันนี้คือจานลั่น
อืม จานล่อน อู้ตัวต่อเยอะเลย อู้
อันนี้ฮูลาฮูป อันนี้คืออะไรอ่ะ
พ่อเจมมาดูตรงนี้กันเถอ
กระโดดร่ม
อยู่ตรงไหนลูกตรงไหน
ะ
อันนี้ชามอาหาร อันนี้กระเป๋า
อืม
นี่นี่กอง
เฮ้ยมีกองชุดด้วย
ไม่รู้จะอันอันแค่ไหน
อืม อันที่ไหน
พ่อเจมไปดูกันเถอะว่าตรงนี้
ไหน
ชื่อว่าตัวอะไรตรงนั้น
โอ้รถเยอะเลยดูดิ
ด้วย
หนา
ตรงนี้ชื่อว่า
ยังไม่เสร็จเลย
แรด มีชื่อว่า
นี่นี่
ม
อะไรอ่ะ
ี
นี่ดีกว่า
ตาตังมีปลาดาปู มีไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์มี
น่าซื้อนะ
ไดโนเสาร์มีสัตว์มีสัตว์ต่างๆ อันนี้คือชุดต่อยมวยเวลาโมโหเด็ก
เอาไหม
ว้าวเนี่ยแหละ
อืมกระบอง
บอก
ทุบ ทุบเลย
อันนี้คือชุด
โอ้มาดูรถนี่ดูรถนี่ลง รถเยอะเลยเอาคันไหน
พ่อเจมดูรถนี้ดิฮะ
ไหนไหน โอ้เอาชุดนี้เหรอ
ใช่
จะเอาชุดไหนเอาหยิบเลย
เอาชุดนี้
จริงเหรอ
ใช่หยิบได้เลยเหรอโอเคหยิบได้เลย
คันเล็กคันเล็กไปเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบให้เดี๋ยวหยิบให้ นี่อะไรอ่ะ
เอาไว้ใส่มือ
โอ้ยอันนี้มันอะไรเฮ้ยตัวอะไร
แล้วตรงนี้มันจะมีโลใส่มือนี่ไงเขามีหลายแบบด้วย
โอ้ย อะไร เออ
เป็นไดโนเสาร์
เอาไหมอยากได้ไหม
ทีเร็ก
หืม
นี่มี
มีอะไรมั่งอะ
ไม่รู้ว่าว่ามีอะไรบ้าง
มีหัวแบบไหน
ไม่รู้
เดี๋ยวลองเดี๋ยวเรา
มีหัวแบบนี้กันเถอะ
มีแบบเดียว
เดี๋ยวเราลองเอาไปแกะดูปะ ถามถามพี่เขาดิเท่าไหร่ตัวเนี้ย
เท่าไหร่ตัวนี้
เท่าไหร่ครับตัวนี้
เท่าไหร่ครับ
มีราคาติดอยู่ไหมเอ่ยราคาไม่มีนะคะ เดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
ครับเช็คให้หนูหน่อยบอกขอพี่เขานะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไปดูฝั่งนั้นกันเถอะ เดี๋ยวเราจะไปแกะเล่นที่บ้านกันนะคะบ๊ายบาย
โอเคเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านบ๊ายบาย บ๊ายบาย
มือไดโน